เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แบบว่ากำลังนั่งทำงานอยู่ดีๆ เงียบๆเลย แล้วจู่ๆหน้าของใครบางคนก็แวบเข้ามาในหัว
ครับ
เราไม่ถึงนาทีเลยนะคะ โทรศัพท์ดัง ปรากฏว่าเป็นคนนั้นจริง ๆ ที่โทรมา เป๊ะเลย
โอ้โห
หรือบางทีพยายามโทรหาเพื่อนสนิทเท่าไหร่ ก็สายไม่ว่างตลอด
อ่าฮะ
จนเราก็ถอดใจไปแล้ว มารู้ทีหลังว่าตอนนั้นเขาก็กำลังกดโทรหาเราอยู่เหมือนกัน
ครับ จังหวะแบบเนี้ยมันน่าแปลกใจจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันพอดีจนอดคิดไม่ได้เลยว่า เอ๊ะ นี่มันบังเอิญจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีสายใยอะไรบางอย่างเชื่อมเรากับเขาไว้จริง ๆ คะ
คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการสำรวจที่ผมว่าน่าทึ่งมาก เพราะมันเป็นประสบการณ์ที่เกือบทุกคนเคยเจอ แต่กลับหาคำอธิบายที่ชัดเจนไม่ได้เลย
จริงค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องสายใยพิเศษนี้กันครับ เราจะค่อยๆ ไปกันทีละขั้นเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่เราคุ้นๆกันในกระทู้พันทิป ไปสู่การพยายามจูนคลื่นสมองของเรา แล้วก็ดำดิ่งลงไปถึงทฤษฎีทางฟิสิกส์ ที่อาจจะเป็นต้นตอของทั้งหมดนี้เลย โอ้โห ฟังดูน่าสนุกมากค่ะ ซึ่งเพื่อจะสำรวจเรื่องนี้ให้รอบด้านที่สุด เราก็มีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ตั้งแต่กระทู้เรื่องโทรจิต บทความเรื่องคลื่นสมองอัลฟา
ครับ
เทคนิคการฝึกสมาธิที่ชื่อ Silva Method ไปจนถึงทฤษฎีที่ฟังดูแบบหลุดโลกไปเลยอย่างจิตสำนึกควอนตัม
ใช่ครับ ครบทุกมิติเลย
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยสายใยที่มองไม่เห็นนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ เริ่มจากคำที่ทุกคนคุ้นเคยที่สุดก่อนเลย โทรจิต
โอเคค่ะ โทรจิต ในกระทู้พันทิปที่เราไปดูกันมา มีคนให้นิยามคำว่า telepathy ไว้ง่าย ๆ เลยว่า มันคือการสื่อสารกันระหว่างใจ
อืม
โดยที่ไม่ต้องอาศัยประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เลย คือไม่ต้องพูด ไม่ต้องเห็นหน้า ไม่ต้องได้ยินเสียง แต่กลับรู้
รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ รู้สึกอะไรอยู่
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในกระทู้ก็มีตัวอย่างเยอะมาก
ครับ ผมเห็นเลยมีตั้งแต่เรื่อง Basic Basics อย่างการที่คนสองคนพูดประโยคเดียวกันออกมาพร้อมกันเป๊ะ
อืม ใช่ใช่
ๆ ไปจนถึงเรื่องที่มันลึกซึ้งกว่านั้น เช่น แม่ที่รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี
ค่ะ
ในวินาทีเดียวกับที่ลูกประสบอุบัติเหตุ ทั้งๆที่อยู่กันคนละจังหวัดเลย
โห อันนี้น่าขนลุกมาก แต่เดี๋ยวนะคะ ในทางจิตวิทยาเขาก็มีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
มีครับมีแน่นอน
จากข้อมูลที่เรามีเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่พลังวิเศษ แต่เป็นผลมาจากอะไรนะคะ การเชื่อมโยงทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง
ถูกต้องครับ deep psychological connection คือพอเราสนิทกับใครมาก ๆ ผูกพันกันมาก ๆ เราก็จะเรียนรู้แพทเทิร์นความคิดของเขาไปโดยไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ เหมือนเราเดาใจเขาได้แม่นขึ้นเรื่อย
แม่นมาก ๆ ครับ มันคือการที่เราใส่ใจคนคนนั้นมากพอ จนสมองของเราเนี่ยสร้างแบบจำลองความคิดและอารมณ์ของเขาเอาไว้ในหัวเราเลย
ๆ โห เหมือนมีคู่มือการใช้งานของคนคนนั้นอยู่ในสมองเรา
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เราเลยคาดเดาปฏิกิริยาของเขาได้แทบจะทันที
อืม ฟังดูก็มีเหตุผลมากเลยนะคะ แต่มันก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังอธิบายไม่ได้อยู่ดี โดยเฉพาะเรื่องจังหวะที่พอดีเป๊ะ
ครับ
อย่างเรื่องโทรศัพท์ที่ดังขึ้นมาตอนกำลังคิดถึงพอดีเนี่ย มันดูเกินกว่าแค่การเดาใจเก่งไปหน่อยไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือจุดที่นักจิตวิทยาจะบอกว่าอาจจะเป็นเอ่ออคติในการยืนยันหรือ confirmation bias
Confirmation bias
ใช่ครับ คือในหนึ่งวันเนี่ยเราอาจจะคิดถึงคนคนนั้นเป็นสิบครั้งเลย
ค่ะ
แต่มีแค่ครั้งเดียวที่เขาโทรมาพอดี เราก็จะจำแต่ครั้งที่มันแปะครั้งนั้นได้
อ๋อ แล้วลืมอีก เก้า ครั้งที่ไม่เกิดอะไรขึ้นไป
ถูกต้องครับ แต่สำหรับมุมมองของผู้ที่เชื่อในเรื่องนี้จริง ๆ จังๆ พวกเขามองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่การเดาใจ แต่มันคือพลังของความสัมพันธ์ที่เข้มข้นมากๆ จนสร้างการเชื่อมต่อบางอย่างขึ้นมาจริง
เป็นพลังงานบางอย่าง
ๆ ใช่ครับ เป็นพลังงานที่วิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังวัดค่าไม่ได้ หรืออาจจะเป็นศักยภาพของสมองที่เรายังปลดล็อกไม่สำเร็จ
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะคะว่า ถ้าความรู้สึกเชื่อมถึงกัน มันเกี่ยวกับสภาวะจิตใจที่สงบและเปิดรับ แล้วเราจะจูนให้จิตใจเราอยู่ในโหมดนั้นบ่อยขึ้นได้ไหมคะ
อืม
เหมือนเราจะปรับคลื่นวิทยุให้ตรงกัน มันมีคลื่นแบบนั้นในสมองเราจริง ๆ หรือเปล่า
คำถามดีมากครับ เพราะมันมีจริง ๆ ครับ
จริงเหรอคะ
นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า คลื่นสมองอัลฟาหรือ alpha wave ครับ
คลื่นอัลฟา
ครับ ในบทความที่เราดูกันมาเขาอธิบายไว้ว่า คลื่นอัลฟาคือคลื่นสมองที่ความถี่ประมาณ แปดถึงสิบสาม รอบต่อวินาที เป็นสภาวะที่จิตใจเราสงบ ผ่อนคลายแต่ยังตื่นรู้อยู่
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ มันคือช่วงที่เรากำลังเคลิ้มเคลิ้มๆก่อนจะหลับ
ใช่เลย
หรือตอนนั่งสมาธิจนจิตเริ่มนิ่ง หรือแม้แต่ตอนที่เราปล่อยใจลอยๆ ตอนอาบน้ำแล้วปิ๊งไอเดียดีๆ ขึ้นมา
ถูกต้องครับช่วงเวลานั้นเลย
ซึ่งในบทความบอกว่าสภาวะนี้แหละที่สมองเราเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด ถึงขั้นเรียกว่าเป็นสภาวะ super learning เลยทีเดียว
ใช่เลยครับ และตรงนี้เองที่มันไปเชื่อมโยงกับโปรแกรมฝึกสมาธิที่โด่งดังมากในอดีต ที่ชื่อว่า Silva Method
Silva Method
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุว่าเขาอ้างว่าสามารถสอนให้คนเราเข้าสู่สภาวะอัลฟานี้ได้ตามต้องการเลย
เพื่อปลดล็อกศักยภาพของจิตใจ
ครับผม
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเขาอ้างว่าพอเข้าสู่สภาวะอัลฟาได้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ในข้อมูลบอกว่า ผู้ก่อตั้งเขาเชื่อว่า เมื่อเราควบคุมสภาวะนี้ได้ เราจะสามารถพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ความสามารถทางจิตหรือ psychic abilities ได้
ญาณทิพย์อะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เช่นการมีญาณทิพย์มองเห็นเรื่องราวจากที่ไกลๆ หรือแม้กระทั่งการส่งกระแสจิตเพื่อสื่อสารกับคนอื่น
ซึ่งมันก็คือแนวคิดเดียวกับเรื่องโทรจิตที่เราคุยกันตอนแรกเป๊ะๆเลย
เป๊ะเลยครับ มันคือเรื่องเดียวกันเลย
แต่ก็คงต้องมีอีกมุมมองด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เพื่อให้เกิดความสมดุล เราต้องบอกด้วยว่าแนวคิดนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเช่นกัน
อืม
ในแหล่งข้อมูลเดียวกันระบุว่า Silva Method ถูกจัดเป็นว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมหรือ pseudoscience
วิทยาศาสตร์เทียม
ใช่ครับ คือเป็นแนวคิดที่นำเสนอตัวเองในรูปแบบวิทยาศาสตร์ แต่ขาดหลักฐานและการพิสูจน์ที่น่าเชื่อถือมารองรับ โดยเฉพาะจากนัก skeptic ชื่อดังอย่างเจมส์แรนดี้ที่ชี้ว่าคำกล่าวอ้างของ Silva Method เนี่ย ไม่เคยผ่านการทดสอบที่เข้มงวดตามหลักวิทยาศาสตร์เลย
เข้าใจเลยค่ะ คือด้านหนึ่งก็มีแนวคิดที่บอกว่าเราสามารถฝึกฝนจิตใจให้เปิดรับการเชื่อมต่อได้มากขึ้น
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงคัดค้านว่า มันยังไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้มายืนยัน
ถูกต้องครับ มันเลยยังอยู่กึ่งกึ่งกลางกลางๆ
ระหว่างการพัฒนาตนเองกับเรื่องเหนือธรรมชาติ
ใช่เลยครับ ซึ่งก็นำเราไปสู่ส่วนที่ลึกและท้าทายที่สุดของการพูดคุยในวันนี้
เอาละค่ะ เราคุยกันเรื่องความรู้สึกและสภาวะของจิตใจไปแล้ว แต่ถ้าจะถามให้ลึกลงไปอีกว่า แล้วในทางกายภาพ มันมีกลไกอะไรที่เป็นไปได้บ้างคะ
อืม
ที่จะอธิบายการเชื่อมต่อที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นได้ในทันทีแบบนี้ และตรงนี้คือจุดที่เรื่องราวมันจะเอ่อหลุดโลกไปเลย เพราะเราจะดำดิ่งลงไปในระดับที่เล็กกว่าเซลล์สมอง
ไปสู่โลกของอนุภาค
ใช่ค่ะ เพื่อสำรวจทฤษฎีจิตควอนตัม
ต้องย้ำตัวโตก่อนเลยนะครับ ว่านี่เป็นเพียงสมมุติฐาน
ค่ะ สมมติฐานเท่านั้น
ที่ยังถกเถียงกันดุเดือดมากในวงการวิทยาศาสตร์ แต่เป็นสมมุติฐานที่น่าทึ่งมากจริง ๆ หลักการพื้นฐานของมันก็คือ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเชื่อว่ากลไกฟิสิกส์แบบที่เราคุ้นเคย หรือแค่การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท มันอาจจะง่ายเกินไปที่จะอธิบายสิ่งที่ซับซ้อนมหาศาลอย่างจิตสำนึกของมนุษย์ได้
อ๋อ
พวกเขาเลยเสนอว่า อาจจะต้องใช้กฎเกณฑ์ของโลกควอนตัมที่มันแปลกประหลาดเข้ามาอธิบาย
และปรากฏการณ์ควอนตัมที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงบ่อยที่สุดในเรื่องนี้ และมันก็สอดคล้องกับธีมเรื่องสายใยของเราวันนี้แบบสุดๆ ก็คือ การพัวพันเชิงควอนตัมหรือ quantum entanglement ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคำนี้เลย
คำนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยิน
ครับ มันเป็นแนวคิดที่มหัศจรรย์มาก
ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายที่สุด มันเหมือนเรามีเหรียญวิเศษอยู่คู่หนึ่งค่ะ ที่ถูกสร้างมาพร้อมกัน
ครับ
เราโยนเหรียญตัวแรกที่กรุงเทพ ปรากฏว่ามันออกหัว
อืม
ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เรารู้ได้ทันทีเลยว่า เหรียญอีกอันที่อยู่บนดวงจันทร์ จะต้องออกก้อยอย่างแน่นอน
โดยที่ไม่ต้องมีใครโทรไปบอก
ใช่ค่ะ ไม่ต้องส่งสัญญาณอะไรไปเลย มันรู้กันเองแบบทันทีทันใด
ไม่ว่ามันจะห่างกันแค่ไหนก็ตาม
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากสำหรับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างคนสองคนใช่ไหมครับ
มาก ๆ เลยค่ะ
แต่และนี่คือแต่ตัวใหญ่มากๆ เราต้องเน้นย้ำตามแหล่งข้อมูลอย่างชัดเจนว่า ทฤษฎีจิตควอนตัมทั้งหมดนี้ เป็นเพียงสมมุติฐานที่พยายามจะอธิบายการทำงานของจิตสำนึกที่เกิดขึ้นภายในสมองของคนคนเดียวเท่านั้น
อ๋อ เฉพาะในคนคนเดียว
ใช่ครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือใด ๆ เลยที่บอกว่าปรากฏการณ์ควอนตัมสามารถทำงานระหว่างสมองของคนสองคนได้
เข้าใจค่ะ คือเราไม่ได้กำลังบอกว่าการที่คนสองคนคิดถึงกัน คือ quantum entanglement ระหว่างสมองสองก้อน
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
แต่เรากำลังมองว่าแนวคิดเรื่องการเชื่อมโยงจากระยะไกลแบบทันทีทันใดที่มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ในโลกของควอนตัมเนี่ย มันเป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจมากๆของความรู้สึกผูกพันที่เรามีต่อกัน
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็ทำให้มีคนพยายามหาคำอธิบายที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นใช่ไหมคะ อย่างทฤษฎี O H O R
ใช่ครับ ทฤษฎีที่ชื่อฟังดูยากๆว่า O H O R ของ Sir Roger Penrose กับ Stuart Hameroff
ค่ะ
พวกเขาเสนอว่าในเซลล์ประสาทของเราเนี่ย มันมีโครงสร้างเล็กๆ คล้ายท่อที่เรียกว่า microtubules
ไมโครทิวบูลนะคะ
ครับ และพวกเขาเชื่อว่าเจ้าท่อจิ๋วๆนี่แหละ อาจทำหน้าที่เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ควอนตัมขนาดเล็ก
ในสมองเราเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ที่สามารถประมวลผลข้อมูลในสถานะควอนตัมได้ จนก่อให้เกิดเป็นจิตสำนึกที่ซับซ้อนของเราขึ้นมา
เดี๋ยวนะคะ ถ้าในสมองเรามีคอมพิวเตอร์ควอนตัมจริง ๆ แบบที่ทฤษฎีนี้ว่า
ครับ
แปลว่าความคิดหรือการตัดสินใจของเราบางอย่าง อาจจะไม่ได้มาจากตรรกะแบบศูนย์กับหนึ่งแต่มาจากความน่าจะเป็นแบบควอนตัมเหรอคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนวิธีมองตัวเองไปเลยนะนั่น
มันน่าทึ่งแบบนั้นเลยครับ แต่แน่นอนว่าทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ก็ต้องเจอกับข้อโต้แย้งที่แข็งแกร่งมากๆ เช่นกัน
ค่ะ
และข้อโต้แย้งที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ปัญหาที่เรียกว่าการสลายตัวของสถานะควอนตัมหรือ decoherence
Decoherence ชื่อฟังดูยากอีกแล้วค่ะ ช่วยแปลเป็นภาษาคนให้หน่อยได้ไหมคะ
ฮ่าๆได้เลยครับ พูดง่ายๆก็คือ โลกของควอนตัมมันเปราะบางมาก เหมือนเกล็ดหิมะที่สวยงาม
ค่ะ
แต่นักฟิสิกส์ชื่อ Max Tegmark เขาคำนวณให้ดูว่าสภาพแวดล้อมในสมองของเรา มันเหมือนตลาดสดตอนเช้าครับ
ตลาดสดตอนเช้า
ใช่ครับ คือทั้งอุ่น เปียก และวุ่นวายไปหมด
อ๋อ
พอเราเอาเกล็ดหิมะที่บอบบางไปวางไว้กลางตลาดสด
มันก็ละลายหายไปเลย
ใช่ครับ ละลายหายไปในเสี้ยววินาทีก่อนที่จะทันได้ทำอะไรเสียอีก นี่คือภาพของ decoherence ครับ คือสภาวะควอนตัมมันถูกสภาพแวดล้อมที่วุ่นวายของสมองทำลายเร็วเกินไป
เร็วเกินไปจนไม่น่าจะมีผลอะไรกับการทำงานของระบบประสาทได้
ถูกต้องครับ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกปัญหาหนึ่ง คือการนำคำศัพท์ไปใช้ในทางที่ผิด
ยังไงคะ
ในแหล่งข้อมูลมีการยกตัวอย่างของดีพักโชปราที่มักจะนำคำว่าควอนทัมไปเชื่อมโยงกับแนวคิดอย่างการเยียวยาด้วยควอนทัม
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ซึ่งเป็นการนำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนไปใช้ในบริบทของความเชื่อส่วนบุคคล จนสร้างความเข้าใจผิด และทำให้แนวคิดจิตควอนตัมที่นักวิทยาศาสตร์กำลังถกเถียงกันอย่างจริงจัง กลายเป็นเรื่องลี้ลับ หรือที่เรียกว่า quantum mysticism ไป
ยิ่งลงลึกก็ยิ่งซับซ้อนนะคะ มีทั้งความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นสุดๆ
ครับ
และข้อจำกัดทางกายภาพที่ชัดเจนมาก
นี่คือธรรมชาติของการสำรวจพรมแดนของความรู้เลยครับ เราจะเจอทั้งไอเดียที่จุดประกายจินตนาการ และกำแพงของความเป็นจริงที่รอให้เราหาทางข้ามไปให้ได้เสมอ
ๆ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ วันนี้เราเริ่มต้นการเดินทางจากความรู้สึกคุ้นเคยอย่างโทรจิตที่หลายคนเคยสัมผัส
ครับ
ไปดูวิธีการที่อ้างว่าสามารถฝึกฝนจิตใจอย่างการเข้าสู่สภาวะคลื่นอัลฟา และสุดท้ายเราก็ได้ดำดิ่งลงไปสู่กลไกเชิงทฤษฎีที่ลึกและแปลกประหลาดที่สุดอย่างจิตควอนตัม
ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่เราจะเห็นว่า ความรู้สึกผูกพันหรือสายใยพิเศษระหว่างคนสองคนนั้นเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แต่คำอธิบายของมันนั้นมีหลายระดับมาก ตั้งแต่คำอธิบายเชิงจิตวิทยาที่จับต้องได้และสมเหตุสมผลที่สุด ไปจนถึงแนวคิดทางฟิสิกส์ที่ยังเป็นเพียงสมมุติฐานล้ำยุคที่รอการพิสูจน์
อืม
แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์ ที่จะทำความเข้าใจประสบการณ์ความสำคัญที่ลึกซึ้งนี้
ว่าทำไมคนสองคนถึงรู้สึกถึงกันได้
ใช่ครับ
จริงด้วยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราพยายามใช้เครื่องมือทุกอย่างที่เรามี
ครับ
ตั้งแต่การสังเกตพฤติกรรม ไปจนถึงสมการควอนตัม
ครับ
เพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ว่า ไอ้สายใยแปลกๆ ที่เชื่อมคนสองคนไว้ด้วยกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับการขบคิดต่อ
ค่ะ ดิฉันมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ลองคิดตามกันดู แหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลื่นสมองหรือจิตควอนตัมล้วนเป็นความพยายามที่จะอธิบายการทำงานอันซับซ้อนของจิตสำนึกที่เกิดขึ้นภายในคนคนเดียว
อืม
แต่มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อไปว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจิตสำนึกที่ซับซ้อนสองดวงมาสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยาวนานต่อกัน
ครับ
พวกเขาเป็นเพียงแค่สองระบบที่เฝ้ามองและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ยาวนานนั้น สามารถสร้างสภาวะร่วมแบบใหม่ขึ้นมาได้
น่าสนใจมากครับ
เป็นบางสิ่งที่เรายังไม่มีแม้แต่คำศัพท์ที่จะใช้อธิบายมัน มันอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แต่อาจจะเป็นการสร้างสิ่งที่สามขึ้นมา ที่เกิดขึ้นเฉพาะระหว่างคนสองคนนั้นก็เป็นได้